มา สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายเรื่อง อีโมตัวไหลนะครับ อีโมตัวไหลคืออะไร อีโมตัวไหลคือ การที่อีโมแล้ว ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถอีโมเราได้ ทำให้มีดฝั่งตรงข้ามเล่นยากขึ้นแค่นี้นะครับ อีโมตัวไหลมันก็อธิบายได้แค่นั้น วิธีแก้เหรอวิธีแก้มีอะไรบ้าง หนึ่งเลย ไม่เน้นอีโมครับ ถ้าเรา มีเพื่อนใช่ไหมแบบเออ อาวุธ damage จะน้อยหรือจะเยอะก็ได้ก็ลุมเลยครับ ลุมให้เขาตายก่อนเลยครับแล้วเราจะเล่นง่ายขึ้น อ่ะสองนะครับถ้าเมืองนั้นไม่มี stun หรือ อะไรต่างๆที่ทำให้เขานิ่งๆ stun เดินไม่ได้ ก็ได้เปรียบแล้ว ก็คือ ผมจะได้ว่าอย่างนี้ก็คือ ถ้าเมืองนั้นอะ มีไม่มี stun ไม่มีแบบ พวกปืนยิงล้มหรือ อ่าตีแล้ว ไม่ stun เนี่ยท่าทาง วิ่งท่าทางอะไรแบบเนี้ย ก็คือถ้าเขาแบบไม่ stun หรืออยู่นิ่งๆไม่ได้อะ ผมบอกเลยว่าก็ เล่นยากครับแต่ถ้ามันมีนะ ถ้ามันมีก็เล่นง่ายนะคุณก็เล่นสบายเลยเจอคนอีโมตัวไหนว่าชิวๆเลย อย่างที่สามนะครับก็คือ เน้นแลกคิวก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับก็คืออ่า สมมติว่า สมมติว่า อันเนี้ย อันเนี้ย เพื่อนเราใช่ไหม เพื่อนเราแล้วไอเนี้ย คนที่จะมาอีโมเพื่อนเราก็คือมันจะอีโมตัวไหลเพื่อนเราอ่ะ เราก็ให้สื่อสารกับเพื่อนครับบอกว่าเออยืนรอให้หน่อยถ้าถ้าคุณเป็นอ่า คนที่เล่นมีดด้วยนะ คนบอกเออยืนรอให้หน่อยแล้วพอมันจะมาอีโมปุ๊บ ก็ให้เพื่อนคุณอ่ะนั่งกดกดนั่งอ่ะ แล้วคุณก็รีบวิ่งไปเลยครับ ไปอีโมตัวไอ้ที่มันจะมาอีโมเพื่อนคุณอ่ะ แค่นี้ครับคุณก็ สามารถตัดคนที่มันอ่าเล่นตัวไหนเป็นแล้ว นี่ก็คือหนึ่งอีกหนึ่งวิธีครับที่สามารถแก้คนอีโมตัวไหลได้ที่น่ากลัวถ้าเจอคนอีโมตัวไหลเป็นนะครับก็คือ หนึ่งถ้าเมืองนั้น ตีไม่ stun ไม่มีสิ่งที่ทำ stun ไม่ควรยืนนิ่งๆเด็ดขาด ก็ ตรงตามนั้นเลยครับก็คือยืนนิ่งไม่ได้คุณจะกลายเป็นลิงอ่ะแต่คุณไปเจอคนที่อีโมตัวไหลเป็นอ่ะ อย่างที่สองนะครับ ยืนนิ่งๆแค่หนึ่งวิคุณก็อาจจะโดนอีโมตัวไหลได้ อันนี้ก็อันนี้ก็จริงครับก็คือ ไอ้พวกอีโมตัวไหลนะมันมือมันไวเหลือเกินครับก็คือมันแบบยังไงอะมันไม่ได้โปนะที่มันแบบเอ้ย บางคนไปร้องว่าแบบ อีโมเร็วจังหรือว่าทำไมอีโมเนี่ยอีโมแล้วตัวมันไหลแล้วเราอีโมมันไม่ได้อะไรแบบนี้ก็คือ ก็นั่นแหละครับมันอีโมตัวไหลมันเป็น trick อย่างหนึ่งของ แซมอะไอของวัยรุ่นแองเจิลอะเอ เอ็ม ที เอ ผมผมว่าเขามีนะ เอ็ม ที เอ อะ แต่ไม่รู้ว่าเขาไม่นี่หรือเปล่าเพราะว่า trick นี้ผมดูทรงก็น่าจะหลุดมาจาก เอ็ม ที เอ เยอะเลยนะครับแต่ไม่ค่อยมีใครเล่น เด็กแซมนะนะ นะสามเมตรภาพคนไม่ตรงตัวคนเพี้ยนเน็ตไม่ดีก็อาจจะโดนอีโมตัวไหลแบบงงๆคล้าย อีโมพันเมตรอะ อีโมพันเมตรคืออะไรอีโมพันเมตรก็ ก็คือเหมือนเราอยู่อีกที่แล้วไอ้คนที่ อ่า ถือพวกแบบมีดถืออะไรแบบเนี้ยมันอยู่อีกที่อ่ะแล้วเราโดนอีโมแบบนะมันก็ไม่ได้มาอยู่บนตัวเราเลยแบบเนี้ย คือคุณต้องดูครับว่า เน็ต ไอคนที่มันแบบ อีโมเราอ่ะ มันดีไหมมัน ping ไปสองร้อยสามร้อยเลยไหมหรือว่า เน็ตเราที่ ping เออเราก็ต้องดูดีๆครับเราอย่าเพิ่งไปร้องโมสวดแต่ถ้าฝั่งนู้นเน็ตดี ping ดี ping ยี่สิบ ping สามสิบเนี่ย แต่แม่งอีโมตัวไหลเราได้แบบเนี้ย แสดงว่ามาเล่นตัดเน็ตแล้ว คุณก็ เต็มที่เลยแจ้งองแจ้งแอดไป แต่ถ้า เน็ตคุณ ไม่ดีมันก็มีส่วนด้วยนะ มันจะภาพไม่ตรงคนที่อีโมมันจะเห็นคนแบบยินนิ่งๆ มันก็ อธิบายได้แค่นี้ครับอีโมตัวไหล ถ้าถามว่าตัวไหลยังไงอะเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดู นั่นนะครับก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมว่า อีโมตัวไหลยังไง ก็ นั่นแหละมันก็ อธิบายยากอ่ะคือว่าจะมาให้อธิบายมันอธิบายยากอ่ะคือคุณต้องแบบ ตั้งใจดูมาจริงๆแล้วก็ จับ trick นู่นจับ trick นี่อ่ะแล้วก็มาปรับแก้เอามา ดูว่าตรงนี้ มันเป็นอย่างไรอ๋อตรงนี้อีโมตัวไหลได้จังหวะนี้จังหวะนี้ คุณก็ต้องเอาไปปรับแก้กันอ่ะแบบจับ trick ให้ได้อ่ะ อุตส่าห์มาเปิดแล้วอ่ะ <laughs> น้อยคนนะที่จะมาเปิด เพราะว่าเขาไม่ค่อยอยากเปิดกันเขาห่วง นะครับก็ จบแค่นี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจบอกผมได้นะครับ คือบางทีผมอาจจะแบบบอกไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ บอกได้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอน หรือว่าจะอธิบายเรื่องอันนี้อีกครับ บอกครับบ๊ายบาย